เอ้ย ม่วงห้าดาวมาแล้ว สวัสดีครับพบกับผมดีมกับเกม Summoners War Chronicles นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี scroll ทองทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า scroll อย่างอื่น เช่นเอ่อคัมภีร์สว่างแสงมืดนะครับ แล้วก็มีรวมตำนาน มีโอกาสได้แสงมืดด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกันให้หมดเลย ซึ่งคอนเทนต์หลักของเราวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิดนี่เลย Summoner ราชินีทะเลไฟนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าน้องจินนะครับ
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตโตรสหวาน
เฮ้ยคนละจินต้องจินนี่นะครับ จินไฟนะครับเขาเรียกว่าจินไฟเราก็จินไฟตามของเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้วนะครับห้า rotation นะครับ ตอนนี้ผมต้องเปิดอีก สิบห้า rotation เพื่อจะการันตีน้องจินไฟนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดได้ก่อน การันตีผมจะหยุดการเปิดกาชาไปเป็นเท่านี้นะครับ เอาละครับ เพื่อเป็นการเรียกน้ำจิ้มครับ ผมจะมาเปิดนี่ก่อนนะครับหนึ่ง rotation นะครับ เอ่อ เป็น summon ธาตุน้ำ ขอเป็นห้าดาวก่อนเลยแล้วกัน ผมลืมเปิดเสียงเนาะ เดี๋ยวผมไปเปิดเสียงกันก่อน มีลุ้นห้าดาวไหมเอ่ย เมื่อกี้เราดัน skip มาก่อนเนาะแฟรงเกนสไตน์ roll นี้เราน่าจะเกลือนะครับ แมมมอสนักสู้ มีนักรบ โอ้โห เกลือจริงด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ อ่า เรา อันนี้ แสงกับมืดใช่ไหม มีทั้งหมด สิบสาม ใบ เดี๋ยวเราว่า ผมว่าจะมาเปิดนี่ก่อนเลย นี่ น้องจินครับ เราไปลุยกันเลย step แรกของกาเช้านี้ครับ เราไปลุยเลย สีม่วงไหม ไม่ได้ครับ โอ้โห โหลแรกก็เกลือเลยครับ สามดาวล้วน เรา skip เลย อือหือ จุกๆไปครับ ไปครับ โลต่อไป สีม่วงไหม ไม่ม่วงครับ โอ้โห เกลืออีกแล้วครับ อือหือ ฟ้าล้วน โอ้ my god การูด้าครับ เฮ้ย ดีดี อยากได้กะ อยากได้พวกกา เอ่อ พวกการูด้า พวกสามเทพเนี่ยครับ ผมจะเอามา up skill หน่อย เรา skip ไปเลย เราได้การูด้ามาหนึ่ง สองโอเคได้ไปอัพ เอ่อ skill การูด้านะครับ ต่อไปครับ roll ที่สาม อืม สีม่วงไหมไม่ม่วงครับโอ้โหห้าดาวมีจริงไหมเนี่ยขอสี่ดาวหน่อยก็ได้ โอ้ยมีทองมาหนึ่ง ก็ยังดีครับ เรากด ข้ามไปก่อน ตัวสีดาวได้เป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้โหแมมมอสยนต์นักสู้โอ้โห skip ไปเลยครับ อือหือ ต่อไปครับ step ที่สี่ ตัวนี้สีม่วงไหม โอ้โหไม่ม่วงอีกแล้วครับอือหือ โอ้โหฟ้าล้วนโอ้โห อะไรกันเนี่ย อ่ะอย่างน้อยสามดาวขอเป็นการูด้าหน่อยก็ยังดี อ่าการูด้ามาครับ แฟรี่ผมอัพเต็มแล้วเนาะโอเค ต่อไปครับ step ที่ห้า โอ้โหตอนนี้เราผ่านไป สี่ rotation แล้วนะครับ เรายังไม่ได้ ห้าดาวเลยโอ้โหฟ้าล้วนอีกแล้ว ไม่นะ อือหือหมีนักรบ ธาตุแสง ได้กรอบเฮ้ยพิกซี่เอ้ยดีดีออกมาอัพ skill ครับ ไปครับ step ต่อไป โอ้โหไม่ม่วงครับ เอ้ยแต่มีสี่ดาวมาสองครับ ได้ตัวอะไรเอ่ยมนุษย์กิ้งก่า ธาตุน้ำ สลาเมนเดอร์ นักบวช อีพิเคียเฮ้ยดีไหมเนี่ย ฮาปี้ ฮาปี้ดีครับจะเก็บไว้อัพฮาปี้มืดโอเคโอเค ได้กรอครับโอ้โหดีไหมเนี่ย เราเหลืออีกเก้าการันตีนะครับเฮ้ยสีม่วงมาหน่อยเออเพื่อน ห้าดาวตัวอะไรก็ได้มาไหมไม่มาโอ้โห โอ้โหเกลือจริงนะเนี่ยแพ็คดอง ฟ้าสีม่วงมีจริงไหม โอ้ไม่ออกเลยครับ อือ ได้ฮาปูครับ มีแล้วด้วยพิกซี่ พิกซี่สีแดงเรายังไม่มีโกเลมครับ โอเคเราได้เหมียวหมัดเมามานะครับดีมากครับผมยังไม่มีโอเค ไม่แย่ครับตัวนี้ไม่แย่แต่ว่าขอห้าดาวหน่อยได้ไหมห้าดาวหน่อยได้ไหม ขอเถอะ โอ้ ห้าดาวไม่ออกครับ อือหือ ตอนนี้ยังไม่ออก จะบอกนะว่าการันตีเนี่ย ดูเรทหน่อยดิ อัตราครับออกห้าดาว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห จุกจุก จุกจุกครับ อื้อหือ แล้วโอกาสได้น้องจินเนี่ย ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ครับ โอ้โห โอ้โห แล้วเรทออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผมจะได้ไหมเนี่ย น้องจิน ห้าดาวออกมาเครื่องดี แสงสีม่วง ม่วง ม่วง ไม่ม่วงอีก โอ้โห โอ้ สุดปลอกแน่ครับ สุดปลอก สุดปลอก เอาละครับ อีก ห้าโลครับ ห้า rotation เราจะได้ไหม โอ้โห การันตีแน่นอนเลยว่ะ ไม่ได้ห้าดาวสักตัวเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้จริงๆครับ โอ้แม่เจ้า อืม เค็มปี เกลือครับ เกลือ อืม เกลือครับ โอ้โห ดูรู้เลยครับ ธาตุขั้นสูง โอ้โห โอ้โห สิบ พอตีสุดท้ายครับ ปั๊บ สีม่วงเหอะ ม่วงเหอะ ม่วงเหอะ โอ้ย ไม่ม่วงเลย เออ แหลกสลาย ฟ้าล้วนอีกต่างหาก เออ
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
โอ้โห อีกสามมัลติสุดท้าย เฮือ ไปครับ ห้าดาวไม่ออกจริงเหรอวะ โอ้ย คาดหวังเลยไหมเนี่ย เออ เออ ไม่เหลือเลยเลย โอ้ อุตส่าห์ดองไว้ ดองไว้ก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห เละครับ สุดปลอกการันตีแน่นอนครับ เฮ้ย มาหน่อยเถอะ โอ้ สุดปลอกครับ เออ โอเคครับ จำใจแล้วครับ ห้าดาวไม่ออกตัวแล้วครับ เฮ้ย ไม่ม่วงเลยเหรอ โอ้
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
เออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกให้เลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ เห็นคนอื่นเขาลงเอาลงเอาทำไมมันได้เนี่ยโอ้โห การันตีครับ เออฟ้าสีม่วงเป็นยังไงมันเป็นอย่างนี้นี่เองแต่มันการันตี เงียบซะทุกคนเลยเออ เจ็บ เจ็บเหลือเกิน อยากจะดีใจอยู่หรอกแต่มันการันตี ผมยังมีสกอร์ทองอยู่อีกนะครับแต่ผมไม่กดแล้ว โอเค เรากดนี้แล้วกัน แสงกับมืดลุ้น สามถึงห้า ดาว ดูอัตราหน่อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันโอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีจริง กดเลย แสงมืด สีดาวยังดีนะ ทองหน่อย โอ้โหฟ้ามาเลย โอ้โหผมจะไม่กินบูฮาวายอีกแล้วเออฟ้าเหลือเกิน เออไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดให้หมดเลยเล่นมา สี่ถึงห้า ดาวธาตุไฟ ห้าดาวออกไหม เออขนาด นี้ก็ยังไม่ออก โอ้ ขอดูเรทหน่อยเท่าไหร่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันมีจริงไหม ไป เอ้ยม่วงห้าดาวมาแล้วมาท่าน้ำนี่นะ ขอตัวใช้ได้หน่อย เดาออกไหมว่าสิ่งนี้คือ โอ้ลิงน้ำมา มาคนละธาตุ โอ้มาธาตุลมก็โอเคแต่มาธาตุน้ำ เฮ้อ โอเคต่อไปเป็นธาตุลม เออตัวอะไรก็ได้ขอห้าดาวแสงม่วง สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยแอมะซอน โอ้ย สั่งลาเต้เย็นแก้วหนึ่งน้ำมันอเมซอนพาม โอ้ย ไฮไลท์ครับ summon ในตำนานมีโอกาสได้ธาตุแสง ขอดูอัตราหน่อย ห้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะได้ไหมเรามีทั้งหมด สิบสามใบ กราบละ ขอขอห้าดาวหน่อยยังดีขอสักตัวสองตัวยังดีแสงมืดไม่ต้องออกก็ได้ไม่หวังแล้วไป สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวไม่ออกเออ โอ้เป็นการ ทำคลิปที่แหลกสลายอเมซอนแดงอีกโอ้โห เออตัวต่อไป ขอห้าดาวหน่อยเถอะกราบแล้ว เบญจาพระประดิษฐ์ สามทีโอ้สี่ดาวอีกแล้ว นักรบพเนจรเอ้ย ยังไม่มีแต่ไม่เอาอยากได้ห้าดาว ขอเถอะ ขอเถอะเออ อ้าสี่ดาวอีกแล้วอยากได้ห้าดาว ต้องไปซื้อไก่ก่อนใช่ไหมเออน้ำมันคนละห้าดาว เออไป โอ้โหแหลกแหลกสลาย แหลกเหลว เออสี่ดาวอีกแล้ว อยากได้ฝาม่วงอเมซอนมาอีกแล้วตัวอื่นเยอะแยะ ออกไหม ไม่ออกเออ ขอเถอะ ห้าดาวอ่ะขอเถอะขอเออไม่ได้อีกแล้วอย่าเอามานะ ไม่เอาก็ได้ห้าดาวขอสี่ดาวอ่ะสี่ดาวเสียขอสี่ดาวมันไม่เอาสี่ดาวมาให้เอาห้าดาวมาทำไมวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ทูตสวรรค์ ดีไหม คุ้นๆเหมือนว่าดี เปล่านะ โหดสุดในเกมเฮ้ยดีเหรอ จริงเปล่า ไม่น่าเลือกเลยหนีไปอะไรนะ โอ้ย ขอ ขอสี่ดาวให้ห้าดาวนั่นผมขอสี่ดาวอีกทีหนึ่ง ขอสี่ดาวอย่าเอาห้าดาวมาให้ขอสี่ดาว ขอสี่ดาว อ้าวไม่ อ้าว ต่อไปครับ โอ้ เปิดไปเลยครับ เจ๊งครับ โอ้ อยากกลับบ้าน เออ กิฟฟอนอีกแล้วไม่ เปิดไปเลย เปิดทั้งน้ำตา โอ้โหเห็นผมดีใจ ผมเห็นผมดีใจสักตัวอย่างเนี้ย โอ้โหเหมียวหมัดเมาโอเคเอาไว้อัพ เหมียวหมัดเมาตัวสีเขียวนะครับ โอเค ไม่โอเคดิโอ้โหห้าดาวมาหน่อยดิจะหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห มนุษย์หมาป่าสีเขียวโอ้โหยังไม่มีด้วยโอ้แล้วก็หมดแล้วด้วยครับอ๋อ
ไม่เหลืออะไรเล แหลกสลายลงไปกับตา
เออ เจ๊งครับ เราได้มากี่ตัวเอ่ย โอ้โห ไม่เอาไม่เติม เราได้มาหนึ่ง สอง สามตัวครับ ส่วนตัวนี้ผมเปิด สกอร์ธาตุไฟนี่แหละครับ ได้มาบังเอิญครับ แต่ส่วนที่เหลือก็โอ้เจ๊งครับเอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับกับความเกลือของผมครับ โอ้โห หนักเอาเรื่องครับ เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับการเปิดโรงเกลือของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่เมื่อความเกลือต้องการนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ